เอาละครับพร้อมแล้วครับมื้อนี้สำหรับบ่าวชาติ ในวันนี้นะครับบ่าวชาติคนฮักนานะครับ สิได้ไปไถนาเด้อพี่น้องเด้อไปหว่านข้าวครับ เป็นข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับกขหนึ่งศูนย์ห้าเด้อพี่น้อง กับหอมสยามนะครับ มื้อนี้สิไปหว่านหน้าโคก ครับพี่น้อง นะครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ พร้อมแล้วก็สิออกเดินทางทันทีครับพี่น้อง พันธุ์ข้าว แปลงนี้เป็นแปลงเพาะพันธุ์ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแปลงเพาะพันธุ์ข้าว หอมสยามพี่น้องหอมสยามนะครับ เป็นแปลงที่สองนะครับ เป็นแปลงที่สองในการเพาะพันธุ์ข้าวนะครับ เพื่อเฮ้าสินำกานะครับ มาดำบริเวณ ข้างเคียงนะครับ คือตรงนี้มันเป็นน้ำนะครับ เป็นบริเวณที่บ่สามารถที่สิ ว่านเขาได้นะครับ มันเป็นน้ำแม่พี่น้อง นี่ครับ ให้นี่มันเป็นน้ำเนาะ เนื่องจากให้นี่มันเป็นน้ำนะครับ ผมก็เลย ตกก้าเขา นะครับ เขาเรียกว่าตกก้าข้าวแห้งนะครับ ตกก้าข้าวแห้งไว้บริเวณนี้ครับนี่ โดยใช้พันธุ์ข้าวสอง ถังนะครับสองถังก็คือยี่สิบห้ากิโล นะครับสองถังเครื่องประมาณยี่สิบห้ากิโลพี่น้อง ตกไว้มองนี้ครับ บริเวณนี้เนาะพี่น้องครับ ยับใหญ่ไส้สวยเดี๋ยวสิบผ้าพี่น้องนะครับ หลังจากที่ คาดที่ไถไว้แล้วนะครับ ไถเราก็คาด ไว้จักน้อยนะครับ เฮ้ากะสี มา ว่านเขาครับพี่น้องว่านกานะครับ พาไปว่านเขาเนาะครับ พี่น้องเนาะ เดี๋ยว เข้าไปเบิ่งการว่านเขา กันครับ นี่ครับพี่น้องครับข้าวพันธุ์ดีครับ หอมสยามนะครับ พี่น้องครับ ข้าวหอมสยามครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวหอมสยามนะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าที่ว่าบ่าวชาติสีน้ำมาเพาะเมล็ดนะครับ เพาะพันธุ์ข้าวนะครับ เอามาจากแฮปปี้การเกษตรนะครับ อาจารย์นุ่มขวัญใจหัวใจเกษตรด้วยครับ พี่น้อง นี่คือข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ จาก แฮปปี้การเกษตรนะครับ หอมหอดเปลือกครับพี่น้อง เปลือกก็หอมครับ โอ้ยตาอ่อนซ่อนครับตาสะอ่อนหลายครับพี่น้อง นี่ครับ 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 บาดนี่ก็สิไถกบแล้วเด้อพี่น้องครับ สิไถกบนะครับไถเอ้ยคาดกบนะครับคาดกบนะครับ บาดนี้สิคาดกบเนาะพี่น้องเนาะ นะครับคาดกบเมล็ด พอลนะครับ เดี๋ยวต้องเอาใส่ มัดใหม่ใส่คาดน้ำครับ เอาละครับพี่น้องครับไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้องครับ สำหรับ การ มาว่านเขานะครับเป็นเขาพันธุ์ดีนะครับ หอมสยามครับพี่น้องข้าวเจ้าหอมสยามหอมที่สุดในประเทศตอนนี้ครับ ข้าวเจ้าที่หอมที่สุดในประเทศนะครับหอมสยาม นะครับ ซึ่งปรับปรุงพันธุ์โดยกสทช.พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวชาติก็ได้ นำพันธุ์นะครับจากแฮปปี้การเกษตรนะครับโดยท่านอาจารย์นุ่มขวัญใจหัวใจเกษตรนะครับได้มอบ อ่า แบ่งปันนะครับแบ่งปันเข่าพันธุ์นี้มาให้ผมบ่าวชาตินะครับก็ได้มานะครับว่าน ไว้ครับพี่น้องว่านไว้ทา ดำนะครับว่านแห้งนะครับตกกาแห้งไว้ทาดำนะครับเนาะ ถามว่ามันได้บ่ในหน้าแปลงนี้ดินทรายพี่น้องดินทรายก็ต้องเฮ็ดจังสี่เนาะครับพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้แซ่คือทางดินท่ามนะครับดินทรายสิไถกบไว้นะครับไถกบไว้ ให้ เรียบนะครับให้เรียบนะครับไถกบไว้ให้เรียบ แล้วก็เขามันก็สิงอก เมื่อฝนตกมาหรือว่ามีความชุ่มชื้นนะครับ เขาก็สิงอกนะครับหรือบ่าวชายอาจจะปั๊มน้ำจาก อ่า หน้าแปลงนี้ก็ได้นะครับไปใส่ นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกเทื่อนึงนะครับแปลงที่สองพี่น้องแปลงที่สองนะครับเพราะก้าวข้าก้าวโอ้ย ก็หลงสาวแล้วล่ะครับ เพราะกล้าข้าว หอมสยามครับพี่น้อง